คนท้องแหนหมากข้าวโพดค่ะ คนท้อง กินข้าวโพดนะคะ คนท้องกินข้าวโพดนะคะ มือไม่จับเด้อค่ะ มือกับบ่จับเอาได้เดี๋ยวนี้ เบิ่งเด้อค่ะเด้อคนท้องกินข้าวโพด มือกับบ่จับ แม่แม่ไปเอามาให้กินอีก แม่จะไปเอามาให้กินอีก เห็นไหมลูกเอาไหมนี่ดิอ่ะ อิ่มแล้วบ่ ละอิ่มไป มันห่อนนะนี่อ่ะ <laughs> คนท้องกินหมากข้าวโพด เหมือนคนท้องกินหมากข้าวโพดค่ะ เหมือนคนท้องกินหมากข้าวโพด มือบ่จับได้ค่ะมือบ่จับมือไปสุกใส่ผ้าไว้แท้ทีเสียเอามือมาจับนะลูก เอามือใหญ่มาจับแล้วเอามือหน่อยมาจับกิน หมากข้าวโพดนั่น เศร้าแล้วบ่ อย่าไป อิ่มแล้วบ่กินน้ำบ่บัดนี้ใส่ เอาน้ำ เอากินน้ำบัดนี้ บ่กินน้ำเอาออกก่อน อ่ะกินกินเบิด ยาละบ่อิ่มไป หืมอีหลาอิ่มละบ่ คนท้องแห่คนท้องอยากมาข้าวโพด บ่แน่ค่ะคนท้องอยากมาข้าวโพดบ่เคยกินมาข้าวโพดจากเทือแหนกินมาข้าวโพดกินเร็วๆยาละบ่อิ่มละบ่ อิ่มไป อิ่มแล้ว อยากกินน้ำ กินน้ำ อืมโอเค น้ำอิ่มแหละกินอีกอยู่บ่ เจ้ากินแล้วบ่ข้าวโพดอ่ะ ฮะ วายไอเลย <laughs> มาดูอันนี้ค่ะ แม่มานกินอิ่มแล้วค่ะ นอนเฝ้าข้าวโพด <laughs> กินอ้วย <laughs> นอนเฝ้าข้าวโพดแล้วค่ะหนูอิ่มแล้ว นอนแล้วค่ะไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> หนูไปไหนไม่ได้แล้วค่ะหนูอิ่มมากๆเลย แม่ปุ้งอิ่มมากแล้ว นอนเฝ้าข้าวโพดเหลืออยู่ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ได้ไหม <laughs> หนูกินไม่หมดใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะหนูเว้เว้ หนูกินไม่หมดใช่ไหมตอบแม่เร็ว ใช่ปะ ฮะไหน ใช่ปะ โอ้ยคนท้องมีแต่ง่วงทั้งนั้นเลยกินอิ่มแล้วอะ เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เอ้ย มีแต่ง่วง นอนแล้ว <laughs> หนูนอนแล้วหนูง่วงแล้ว เนาะ ใช่ไหม หนูง่วงแล้วหนูจะนอนแล้ว หนูอิ่มแล้ว กินข้าวโพดสามฝักแล้ว หนูอิ่มแล้วโอ้โหดูถอนหายใจสิ ดูใกล้ๆค่ะ น่ารักมากเลย คนอะไรวะน่ารักจังเลย <laughs> อุ้ยรู้เรื่องอีกต่างหากอุ้ยรู้เรื่องอีกต่างหาก <laughs> อุ้ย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 เขินใหญ่เลยเขินใหญ่เลย <laughs> เขินใหญ่เลยดูแม่ถ่ายวิดีโอหนูเขินใหญ่เลยเอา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 ทำตัวไม่ถูกแล้วเอาเอาเอา <laughs> เอาทำตัวไม่ถูกแล้วไม่รู้จักคันหรือจะอะไร <laughs> หนูเขินใหญ่เลย <laughs> ดูสิดูน่ารักมากเลย <laughs> หนูเขินแม่เหรออุ้ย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 จะทำอะไรอ่ะเอาเอาเอาอยู่ไม่เป็นแล้วเอาเขินเขินใหญ่แล้วเอาเขินกล้องใหญ่แล้วเอา <laughs> อุ้ยหนูเขินใหญ่เลย เอาเอาเอาทำท่าทำทางแล้ว ดูสิล่ะทำท่าทำท่าทำทางหาอะไร <laughs> เขินแม่ใหญ่เลยโอ้ย